สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็ได้ทำรถมอเตอร์ไซค์อีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่าวันนี้ทำ อยู่2คันนะครับทำอยู่2คัน คันนี้เนี่ยคันนี้คันสีฟ้านี่คันแรกนะครับ ที่นัดไว้นะครับ ก็ทำดิสเบรคหลังนะครับผมนะอันนี้อุปกรณ์พี่เขาหามาเองนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายวิดีโอไว้นะ ผมก็ถ่ายไว้ประมาณเท่านี้ นะครับนี่ปั๊มบนก็เป็นของ RCB นะครับ เนี่ยพี่เขานะครับ มาจากไหนนะพี่
มาจากอนุสาวรีย์ครับ
มาจากอนุสาวรีย์ชัยนะครับผม นะอันนี้ก็เป็นรถพี่วินแถวอนุสาวรีย์ชัยนั่นแหละนะครับ เนี่ย รถสีฟ้าคันนี้นะครับ เป็นคลิก125นะครับ แล้วก็ใส่ดิสเบรคหลังนะครับ นี่ผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ลองเบรกดูแล้วอยู่ดีมากๆนะครับ นี่เป็นปั๊มแท้พี่เขาหามาเอง แล้วก็สายนี่อยู่ที่ร้านนะครับ สายอยู่ที่ร้าน อันนี้ปั๊มแท้แล้วก็จานแท้นะครับ นี่ผมไม่ค่อยมีเวลาถ่ายนะครับผมก็เลย มาถ่ายตอนสุดท้ายนะเนี่ย ผ้าเบรกกินเต็มขอบจาน พอดีนะครับ ตัวนี้นะถ้าใครสนใจนะครับ แล้วก็ มันปลอดภัยด้วยนะครับสำหรับ ในการขับรถของเรานะครับผม แต่พี่เขายังไม่ได้ลองขับเลยนะเนี่ยวันนี้ผมมีงานอยู่2คันนะครับ วันนี้ก็มีคลิก150นะครับคลิก150ผมผ่าเครื่องอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จเลยนะครับ ผมก็ทำต่อจากคันนี้แหละนะครับ เนี่ยนะ เนี่ยอุปกรณ์พี่เขาซื้อมาเองแล้วก็งานก็เป็นงานเชื่อมแบบ ทั่วไปนั่นแหละ ธรรมดา เป็นงานเชื่อมแบบทุกๆคันนั่นแหละ แล้วก็ผมก็ขัดเอานะครับผม แล้วก็เลือกเป็นสายแต่งนะครับ พี่เขาเลือกเป็นสายแต่งด้านหลังนะ เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น2ท่อนเหมือนเดิมนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นท่อนหนึ่งนะ แล้วก็ ด้านบนเป็นท่อนหนึ่งสมมุติว่ามีท่อนใดท่อนหนึ่งเสีย ท่อนใดท่อนหนึ่งแตกเนี่ยเราก็เปลี่ยนแค่เฉพาะตัวท่อนที่มันแตกนะครับ นี่นะผมอาจจะไม่มีเวลาถ่ายให้ดูเยอะนะครับ นี่ ผ้าเบรกไอเนี่ยมันหนานะครับผมผ้าเบรกแท้เนี่ยมันหนามากเลยนะ มันหนา มันค่อนข้างหนา แล้วก็จานมันก็หนา มันก็เลยจะบีบๆกันสักหน่อยนะครับผม มันค่อนข้างพอดีแหละนะ เนี่ยเดี๋ยวก็ลื่นนะครับผม เนี่ยนี่ก็ถือว่าลื่นประมาณนึงนะ แต่มั่นใจว่ามันไม่ติดแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่ฝืดแน่นอน ถ้าหากว่าทำไปแล้วมีปัญหาเนี่ยมาแก้ไขได้นะครับผม นะ